ลงทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ ทุกคนพึ่งก็มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาลงทานอีเวตโลสนะคะงานวัดเข้าพรรษาค่ะทุกคน เรากำลังจัดลงทานกันอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ค่ะ ยังไม่ถึงสิบเอ็ดโมงค่ะยังเช้าอยู่ค่ะ ทุกคนจ้ามีโรงทานมีร้านขายของพี่ตาอยู่ซุ้มก๋วยเตี๋ยวค่ะโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับกล้องหานะคะ ทุกคนเนาะนี่ค่ะ ไม่ออกทั้งหลายทีมงานของเราก็กำลังเตรียมของอยู่ค่ะ ทีมงงทีมงานของเรากำลังเตรียมของกันสนั่นหันไหวอยู่ค่ะ ทุกคนจ้านี่ค่ะ อันนี้เป็นทีมงานของพวกเรานะคะ นี่ค่ะนี่น่าจังก็มานุ่น
ตำรสแซ่บค่ะ
ส้มตำรสแซ่บ
ส้มตำหมูย่างสปริงโรล
สปริงโรลคืออะไรคะ สปริงโรลคืออะไร
สปริงโรล
ภาษาไทย ภาษาไทย
ปอเปี๊ยะทอดค่ะ
เออ
ภาษาไทยโรสปริงค่ะ
โรลสปริง
ธรรมชาติดี
ฟังดีๆนะคะ โรสปริงไม่ใช่สติงนะจ๊ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้ อันนี้โตตึงในเวตารสนะ
อันนี้ก็ บ้าเหรอ หนูตัวนิ่ม
ตัวตึงนะเนี่ย ตึงเนี่ยนะตัวตึงก็ที่ว่าสารยองไง
โอ้หนูตึงตึงทุกอย่าง
อันนี้อาหารไทยของพี่แมวค่ะ
น้ำพริกกากหมูค่ะ
เงียบปากไปเลย
นี่ขาย
ลวกก๋วยเตี๋ยวไปนู่น
ค่ะ
ใครอย่าข้ามแดนนะขอร้องขอร้องอย่าข้ามเขตเหมือนอยู่คนละเหมือนคนละเมืองเลยเนาะ
นานแล้วนะไม่ได้เจอกัน กล่องเท่าไหร่ กล่องกล่องละหกสิบห้า วันนี้จะได้กินไหมก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
กินกินไปก่อนแล้วน้ำกินพรุ่งนี้
กินน้ำตามไป
เออ
ลงทานของพี่ตา อันนี้อันนี้เจ้าภาพค่ะ พี่ตาเป็นตัวเสริม
สวัสดีค่ะ
มันจะมืดนะเนี่ย
มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะวันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะมี
มาแมลงวันมาแล้ว
มี แมลง
วันหัวเฉียว แม่ไม่บุญ
มันกี่โมงเนี่ยนี่ย่า
เออน่ะน่ะเหยียบ
เหยียบใส่ ทำไมเขาจัดของกว้างเลยนะพวกเราจะมันไหนซ้ายแม่ขวา
อืม เอาใส่ตะกร้าเจ๊อะจะดีกว่า เพราะว่าของมันรอเสิร์ฟไง
ไว้ใต้โต๊ะ
อ้าวเสร็จเรียบร้อยใส่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างอ่าน้ำเดือดยังเจ๊เจ๊น้ำเดือดยัง
ก็เอาเป็ดกลับคืน อันนี้มันสุกแล้วนะไม่ต้องไม่ต้องเขย่าก็ได้แล้วนะก็ใส่น้ำอย่างเดียวก็พอแล้วนะ อันนี้เอ่อที่ก่อไฟอ่าง เอ้าเขาเรียกว่ามาดามที่ไหน
อืม
เขาเรียกว่ามาดามที่ไหน
น้ำเดือดยังประเดิมไหมน้อง
หรือบางคนเขาไม่กินหมูเปล่าเอากระเทียมมา
ขอต้นขอต้นผักชีหน่อย
ไม่มี
อย่ากวนแล้วนะ
อ้าวเขาเรียกว่าคนสวยที่ไหน มานี่ดิ
เฮ้ยคนสวยที่ไหน
จะไปไหนมา
ป๊าด
จะไปไหนมาวันเนี้ย
อันอ่างพี่เห็นเองเอาไอ้ถุงมาอยู่ไหน
แล้วไม่ได้เจอกัน
กี่สิบปีแล้ว
นานแล้ว เนาะป๊าดข้อยก็คิดถึงเจ้าค่อยจำเจ้าได้เลย
เอาไปเก็บแล้วจ้ะ
ทำไมไม่เอาไว้
ค่อยก็ไม่ได้หาเจ้าน
อืม
ของเขาอยู่
อืม
านเนี่
ในครัว
แล้วเจ้าได้
ยเป็นจะได
มาไว้นี่เดี๋ยวก็
กลับไทยบ้างไหม
โอ้ยเขาไม่ได้กลับไปห้าหกปีเป็นสิบปีแล้วมั้ง
โดน
ช่วงหลังก็มาเห็นเจ้ามาวัดข้อยก็ถามหาเจ้าอยู่
ค่อยค่อยไม่ได้มาอยู่ภาคหนึ่งค่อยทำธุระอ่ะ
อืมอืมเจ้าทำอืมอืมเจ้าเข้ามาแล้วใช่ไหมข้อยก็คิดถึง
เออ
เออเออแล้วบ้านบ้านพักอยู่ตรงไหน
ขายบ้านตรงนู้นมาอยู่แถวนี้แล้ว ตอนนี้ใกล้วัดหน่อย
ดีเออใกล้วัดหน่อยใช่ไหม
เออเออ
แล้วแฟนล่ะ
แฟนก็อยู่
เออ โอ้ยโชคดี happy เนาะแล้วแล้วเจ้าทำงานอะไรช่วงนี้
เออทำความสะอาดแล้วเนาะจะไปทำอะไรได้
เออ นั่นแหละ เออเออเออ
เจ้าเป็นไงบ้างสบายดี
สบายดี
อ๋อ
บนตัวสมบูรณ์
ก๋วยเตี๋ยวน้ำยังไม่เดือด
ไปไทยก็ติดต่อกันบ้างที่ไปพักผ่อนกะอุ่ม ไปอยู่อีสาน
คนไม่ได้ตั้งแต่โควิดรุ่นแรกแล้วนะ
นี่
เออ
มานั่งหนูให้ป้าหิมนั่งตรงนั้นเลย
โควิดรุ่นแรกอะนะไม่ไปเนี่ย
ยายหิม โอ้ย
ไปไปทักทายกันต่อ
จำอุ่มได้ไหม
เป็นยังไงไม่เห็นไม่จำไม่ได้หรอก
อ้าว ถลกแล้วเหรอ
หมั่นไส้
ถลกแล้วเหรอ
เป็นไงสวยจังเลย
ข้างบนขึ้นแล้ว
ทำไมไม่มามามั่งอ่ะ
เมื่อกี้มัน ผมก็ขี้ครึ่งเดียวนะ
ทำไมไม่มาวัดอะสวย เป็นไงสบายดี
ก็เพิ่งมาเพิ่งปรับตัวได้
เดี๋ยวนี้ไม่สบายนะ
มันมีตัวล็อกตรงกลาง
อืม คงมาไม่สบาย
น้ำเดือดยัง
ไปทำอะไรก็เดิน
น้ำยังไม่ได้
วัดเนี่ยไป
พี่อ้อย มาพี่อ้อย
น้ำจะเดือดเมื่อไหร่
ฮะ
น้ำจะเดือดเมื่อไหร่
น้ำจะเดือดเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยค่ะ
น้ำจะเดือดกี่โมง
น้ำจะเดือดกี่โมงยังไม่ได้วันนี้มาขายมามาทำบุญลงทานมาทำก๋วยเตี๋ยวลงทานทุกคนจ้าวันนี้จงค่ะ
ได้บ้าง
ยาเลย
ป่าให้พระเดินเลยจะได้ง่ายเวลาเวลาเวลา
ใช่ หมั่นไส้โอ้ใส่เสื้อสวยจังเลยว่ะ
ๆอืมเสื้อสวย
วันนี้ สวยทั้งพี่ทั้งน้องเลยสองคนเนี่ย
เออทั้งพี่ทั้งน้องเหมือนกันเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหหมั่นไส้
เออเออ
ติดตูดมันเลยน่ะติดก้น
YouTube ค่อย
นี่อ๋อเออเอออ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่เสร็จเนาะเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่บอกนะก๋วยเตี๋ยว
ยังไม่เสร็จแต่รอกินวะดิ
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่เสร็จจ้า
ยังไม่เสร็จแต่รอกินแล้วอ่ะดิ
เอ้าพอมามีหนวดวันนี้ไม่มีหนวดเป็นไงสาวสวย สาวสวยเลยเสน่หา
วันนี้วันนี้ฉันจะกินก๋วยเตี๋ยวให้ได้เลยฉันไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเลย
มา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  ไม่ได้กินเลยใช่ไหม
เออฉันจะกินให้ได้เลยเห็นบอกว่าจะขายทั้งวันทั้งคืน
อ่าของหมดเมื่อไหร่ก็เลิกของหมดเมื่อไหร่ก็เลิก
เอาหน่อยว่าเอาหน่อยว่าเอาเจ้า
จ้าจ้า
ฉันขอหอมหน่อยสิ
มาสิอืมนู้นไปทางนู้น มาทางนี้มือมึงถึงปะล่ะ
ถึงสิไม่ถึงกูก็จะพยายาม
อ่ะอ่ะอ่ะ ความพยายามสูงนะ
ความพยายามที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่น
เอออ่ะไป ได้แล้ว
นี่สุดท้ายกูก็กูทำคือเก่า
มันน้องแงง
เดี๋ยวไปโทรก่อนพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาก๋วยเตี๋ยวยังไม่น้ำไม่เดือดค่ะ น้ำเดือดเมื่อไหร่ค่อยมา นี่เป็นโรงทานโรงทาน พระพระก็กำลังมาค่ะทุกคน พระพระกำลังมากันนมัสการค่ะทุกคนทุกองค์เทียนเข้าพรรษาเหตุเทียนเข้าพรรษาพี่น้อง นี่เหตุเทียนเข้าพรรษา พระประธานโอปอเจ้าอยู่นี่ใช่ป่ะอ๋อเขาอยู่ก๋วยเตี๋ยว ตรงนี้มีสายลานนี่เวทีนางรำค่ะทุกคน เวทีนางรำอันนี้สายดาว คนสวย มีแต่คนสวยๆมีแต่คนสวยๆ
ก๋วยเตี๋ยวก่อนดีกว่า
มาจากก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เส้นเส้นหมี่
อ่ะเส้นเล็กเจ๊
เส้นเล็ก
เอ๊ะอันนี้คือลงทานเหรอคะ
อันนี้ลงทานค่ะ
เอาเอาเอาพี่พี่เอาเส้นอะไรผมว่าเส้นเส้นเล็กอร่อยกว่านะอืม
เส้นเล็กเส้นเล็กมันมันหนึบๆดีนะ
อืม เลือกเอาเลยนี่ หมูเยอะๆเนี่ยไม่เอาเยอะหรอก
ไม่หมด ไม่เอาหมูหมด
เพราะว่าหนูหนูเป็นหมูละ
ร้อนเลยร้อนนะนี่นะที่
ไม่ต้องน้ำเยอะนะคะ
นี่ไม่เป็นไรหรอกเราตักลูกชิ้น
นู่นคนคนหยิบอยู่ตรงนู้น
เนาะเดี๋ยวเราต้องไปทางนู้นเลย
ต้องไป
ใช่
หยิบอยู่ตรงนู้น
ทางโน้นต้องไปทางโน้น
ก็
อยากได้เพิ่มขอได้จ้า อยากได้เพิ่มขอได้จ้า
โอ้ยน้ำมันจะวิ่งเข้าห้องน้ำทันไหมล่ะเนี่ย
ห้องน้ำมีสองมีมีเยอะ
มันจะวิ่งทันหรือเปล่า
ตัวนี้
มีเยอะนะ
พริกพริกโคกับพริกโคกับพริกน้ำมันเอาพริกน้ำมันเนาะเขาเขาเรียกนะ
ว่ากินอะไรโชยมา กินส้มผัก
ผักส้มมาครั้งแรกหรือว่านั่นนะกิน ไม่มาครั้งแรกนึกว่ากินส้มแตกเหรอ
โอ้แซ่บ
แซ่บบอลืมใส่ใบสามแสกเนี่ยไม่มี
ยังไม่ได้ใส่เหรอ
ไม่ได้
โหนายจะใส่มาดีได้ได้ขำทั้งวันเลย โหเสียดาย วันนี้ขับรถ ไม่ได้เต้นด้วยแล้ว
มากี่คนเหรอ
กับหนึ่ง
เอากับพระอาจารย์
มากับพระ
ลงทานก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคนพึ่งก็มาแล้วค่ะนี่ค่ะ งานวัดเรานะคะ ทุกคนวันนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ประมาณนะคะ